สวัสดีแฟนคลับของรัฐเลียทุกท่าน อยู่กับผมเมฆนอนน้อย วันนี้อยู่กับเรื่องผู้กล้าโล่ผงาด เรื่องราวนี้จะอยู่ในช่วงเล่มที่ แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เริ่มกันเลย
เอาละ การพูดคุยเรื่องนโยบายต่อจากนี้กับองค์ราชินีก็คงไม่เลว ถึงอย่างไรก็คิดจะไปขออุปกรณ์สวมใส่เก่าๆมาอยู่แล้วด้วยสิ กลับไปที่ปราสาทแล้วถามองค์ราชินีอยู่ไหนก่อนดีกว่า ดูเหมือนหลังจากประชุมเสร็จเธอจะเดินกลับไปที่ห้องไปจัดการพวกเอกสารแฮะ องค์ราชินีอยู่ในห้องที่มีเอกสารกองพะเนินเป็นภูเขา วางอยู่บนโต๊ะ ราชินี ท่านอีวานิหรือคะ มีธุระอะไรเหรอคะ พวกอุปกรณ์สวมใส่ในคลังน่ะ ฉันขอไปได้สินะ ค่ะ ไม่มีปัญหาใดค่ะ เพียงแต่ด้วยการต่อสู้ที่ผ่านมา ทำให้มีของที่ด้อยคุณภาพลงเล็กน้อยอยู่เยอะเลยนะคะ รู้อยู่แล้วล่ะ หากเธอไม่ต้องการแล้วฉันก็อยากเอาไปใช้ในเขตปกครองน่ะ ที่เหลือก็ต้องไปตรวจสอบว่ามีอุปกรณ์แบบไหนอยู่บ้างสินะ จริงสิรัฐเลียฟิโลลีเซีย มีอะไรเหรอคะ ช่วยไปขนของจำนวนหนึ่งขึ้นรถม้าให้ที จะเอาไปใช้ในเขตปกครอง ฉะนั้นเน้นเอาอุปกรณ์ที่มีน้ำหนักเบา ส่วนฟิโลก็ขอมอบงาน ให้ใช้รถม้าขนของสัมภาระไปตามระยะเวลาต่อจากนี้ ค่ะ พวกราทาเลียพยักหน้าตอบรับ แล้วเดินล่วงหน้าไปที่คลัง ฟิโลเองก็ได้รับผลกระทบจากคำสาปทำให้อ่อนแอลงเหมือนกัน จะขนของหนักไหวหรือเปล่าก็ไม่รู้ เลี้ยงฟีโล เลี้ยงฟีโลเลียเพิ่มขึ้นอีกสักตัวดีไหมนะ จริงสิ ดิฉันกำลังคิดว่าจะเรียกท่านอีนวันทานิให้มาหาพอดีเลยค่ะ ทางดิฉันได้นำวัตถุดิบจากเรคิไปรวมกันไว้ที่ลานฝึกซ้อมด้านหน้าคลังแล้ว กรุณารับไปใช้ด้วยนะคะ เข้าใจแล้ว ผมพยักหน้ากับองค์ราชินีมุ่งหน้าไปยังคลังของปราสาท และตรวจสอบวัตถุดิบจากเรคิซึ่งกองพะเนินอัดแน่นเต็มพื้นที่ที่ลานฝึกซ้อมตามที่เธอได้บอกไว้ เฮ้ยเฮ้ย ลูกตาขนาดใหญ่กับสมองที่โผล่จากกองภูเขานั่นทำให้ผมตกใจ เพียงแต่เนื่องจากอีกฝ่ายคือคนรู้จัก ทำให้ผมรู้สึกไม่ดีขึ้นมาเลยแฮะ แม้ขณะที่ผมคิดเช่นนั้น อะไรกันนะ วัตถุดิบของเรคิส่องแสงขึ้นจางๆแล้วพุ่งเข้าที่โล่ไปเอง ปลดล็อกเงื่อนไขโล่กระดองเรคิ ปลดล็อกเงื่อนไขโล่เนื้อเรคิ ปลดล็อกเงื่อนไขโล่หนังเรคิ ปลดล็อกเงื่อนไขโล่กระดูกเรคิ ปลดล็อกเงื่อนไขโลหิตเรคิ ปลดล็อกเงื่อนไขโล่ของเหลวเรคิ ปลดล็อกเงื่อนไขโล่เซลล์ประสานอัตโนมัติเรคิแล้ว ปลดล็อกโล่กล้ามเนื้อเรคิ ปลดล็อกโล่หัวใจเรคิ ปลดล็อกโล่เส้นเลือดเรคิ ปลดล็อกโล่ดวงตาหัวใจเรคิ ปลดล็อกโล่นัยน์ตาเรคิ ปลดล็อกโล่ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์เรคิ ปลดล็อกโล่อสูรรับใช้เรคิ ร่างค้างคาวแล้ว ปลดล็อกโล่อสูรรับใช้เรคิ ร่างมนุษย์หิมะแล้ว จบ ทำการเชื่อมต่อกับโล่จิตใจเรคิ ปลดล็อกโดยบังคับ โล่จำนวนมากถูกปลดล็อกออกมา จนมีโล่สายเรคิครบถ้วนแบบสมบูรณ์ รวมกันแล้วเป็นพลังป้องกันสูงอยู่ จะว่าไปโล่เรคิก็ถูกปลดล็อกออกมาเองทั้งนั้นเลยนี่ ยอดไปเลยแฮะ จิตใจเรจิตใจของเรคิ ในทัศนวิสัยของผมเห็นรูปแบบเรคิถูกฉายขึ้นมาบนฉากหลังของโล่สายเรคิด้วยแล้วนั่นเนี่ย ส่วนรายละเอียดก็ โอ้ เจอโล่ที่ปลดล็อกเรียบร้อยแล้ว น่าจะมีสกิลให้ใช้แล้ว โล่กระดองเรคิ ศูนย์องศาเซลเซียส ปลดล็อกความสามารถแล้ว โบนัสอุปกรณ์สวมใส่ สกิล อี โฟร์ Shield ผลลัพธ์จำเพาะ Gravity Shield C Soul Calibur ป้องกันเวทมนต์สูง ค่าชำนาญศูนย์ อี โฟร์ Shield ชื่อย่อของโล่อากาศหรือเปล่านะ เป็นสกิลยังไงนะ ผมเปลี่ยนโล่เพื่อทำการไล่ทดลองใช้สกิล อี โฟร์ Shield ทันใดนั้นตัวอักษร On ก็ลอยขึ้นมาบนทัศนวิสัยของผมพร้อมกับโล่ปรากฏขึ้นมาบนอากาศ ตกลงว่าคล้ายกับโล่อากาศจริงๆด้วยสิ ผมคิดเช่นนั้นพลางเดินไปหาเข้าใกล้แต่โล่นั้นก็กลับเคลื่อนไหวไปตามจำนวนก้าวที่ผมเดิน อะไรนะ เป็นโล่ที่มีปฏิกิริยาขึ้นมาโดยยึดเอาตัวผมเป็นศูนย์กลาง งั้นเหรอ ถ้าพูดถึงตำแหน่งการใช้เป็นคงเป็นสกิลที่อยู่ระหว่างโล่อากาศกับโล่ดาวตกละมั้ง ผมคิดเช่นนั้นพลางคำนวณระยะแสดงผลไม่หายไประยะเวลาแสดงผลนานจริงๆ อืม ในขณะที่ไตร่ตรองดู อี โฟร์ Shield เริ่มหมุนติ้วๆไปตามด้านหน้าของผม อะไรกันเนี่ย เกะกะจริงๆ ถอยไปซะ พอนึกเช่นนั้น มันก็เบี่ยงออกไปตามที่ผมคิด เป็นโล่เวทมนต์ที่เคลื่อนไหวไปตามตำแหน่งที่คิดสินะ แบบนี้ก็ใช้งานสะดวกเลยสินะ สะดวกกว่าโล่เชื่อมต่ออีก เพราะอันนั้นเป็นผลลัพธ์การผูกมัดด้วย จึงใช้แยกกันได้ก็เถอะ ระยะทำการอยู่ที่ประมาณหนึ่งเมตร คิดจากที่สามารถสลับ off on ได้ก็นับว่าเป็นสกิลที่กึ่งใช้ออโต้สินะ เริ่มเสีย เอส พี ลดลงนิดหน่อยในทุกๆสามวินาที การเผาผลาญพลังงาน นี้ไม่เลวเลยแฮะ เทียบกับเสีย เอช พี ที่ฟื้นฟูขึ้นโดยอัตโนมัติ ในกรณีนี้หากไม่ได้ใช้สกิลอะไรก็เป็นพิเศษก็แทบจะไม่ลดเลย คงต้องบอกว่าสมเป็นโล่ที่ได้มาจากวัตถุดิบชั้นดีจากเรคิ สินะ โล่สับเปลี่ยน เมื่อผมไล่ใช้สกิลโล่สับเปลี่ยน อี โฟร์ Shield ก็เปลี่ยนรูปลักษณ์ไปตามที่ผมต้องการ โอ้ นี่มันสกิลที่สะดวกเอาเรื่องเลยแฮะ ถึงจะมีข้อจำกัดติดขัดเรียกได้แค่อันเดียวก็เถอะ ส่วนโล่อื่น แม้สมรรถภาพตั้งต้นจะสูงอยู่แต่เป็นสายเพิ่ม status กับความทนทาน ไปเสียเยอะเลย ดูเหมือนจะ ทำการเชื่อมต่อกับโล่จิตใจเรคิ ทำให้ใช้โล่ทั้งหมดมีประสิทธิภาพสูงขึ้น นั่นแหละ ทว่าสมรรถภาพพื้นฐานของโล่จิตใจเรคินั้นกลับต่ำลงเล็กน้อยราวกับ จะบอกว่าได้ทำหน้าที่จบลงไปแล้ว เอาเถอะอุตส่าห์ช่วยผมมาจนถึงขั้นนี้ถือว่าทำงานได้สมบูรณ์ สมภาคภูมิแล้วล่ะ ท่านนาโอฟุมิคะ พวกรัฐเรียนวิ่งเข้ามาหาผมในขณะที่ผมกำลังพักผ่อน หลังจากทดลองโล่จนเสร็จแล้ว เตรียมของเสร็จแล้วเหรอ ค่ะ ที่เหลือก็แค่ไปหาคุณพ่อค้าทาสแล้วค่ะ งั้นเหรอ งั้นก็ไปกันเลย ค่ะ ฟีโร่ลากรถม้า มาอย่างอารมณ์ดีด้วยร่างฟีโรเลีย ดูเหมือนจะออกแรงมากกว่าปกตินะ ผมรู้สึกหนัก เพราะพลังความสามารถลดต่ำลงมั้ง อ้าว เตรียมของกันเสร็จแล้วเหรอคะ องค์ราชินีเดินมาเข้าใกล้กำลังเดินเล่นอยู่ ก็ส่วนหนึ่งละ ของที่เหลือช่วยส่งตามไปที่เขตปกครองทีหลังด้วยนะ อาหารหลักในตอนนี้คือพวกเนื้อไปก่อน เพราะการเพิ่มเลเวลของพวกทาสนั้นจะทำให้ ต้องสิ้นเปลืองค่าอาหารมหาศาลไปสักระยะหนึ่ง นั่นล่ะ แม้ไม่ใช่ว่าจะขัดสนเรื่องอาหาร แต่ผมก็ตั้งใจจะทำอะไร หลายอย่างหลายเรื่อง เริ่มจากการเตรียมเขตปกครอง เป็นอย่างแรก เช่นนั้นดิฉันจะส่งทหารจำนวนหนึ่ง ไปประจำการเพื่อช่วยเหลือในการทำงานนะคะ กรุณาใช้ตามที่ต้องการเลยก็ได้ อืม ขอบคุณ ฉันจะออกไปข้างนอกเพื่อเตรียมงานต่อละ จะเรื่องอะไรกรุณาแจ้งเข้ามาได้เลยนะคะ ฉันจะช่วยเท่าที่จะสามารถทำได้ค่ะ เข้าใจแล้ว ก่อนอื่นก็เรื่องวัสดุสำหรับก่อสร้าง กับการดูแลรักษาความปลอดภัย รับมือกับพวกโจร ฉันจะออกไปเดินข้างนอก ในคืนนี้ช่วยเตรียมเอาไว้ให้ก่อนด้วยนะ ถ้ามีข่าวลือซุบซิบออกไปว่าผู้กล้าขนทาสจำนวนมากขึ้นรถม้าออกเดินทางไปทาง นอกจะดูแย่ ออกเดินทางตอนกลางคืนน่าจะดีกว่า แม้เคยได้ยินว่าฟีโร่มีสายตาไม่ดีในเวลากลางคืน แต่จริงๆแล้วในในเวลากลางคืนยังมองเห็นอะไรได้ชัดเจน จึงไม่มีปัญหาในการเดินทางตอนกลางคืน รับทราบแล้วค่ะ ผมพยักหน้าตอบองค์ราชินีและออกจากปราสาทมุ่งหน้าไปยังเต็นท์ของพ่อค้าทาส การลงทะเบียนอัครทาสเสร็จสิ้น พวกทาสต่างตัวสั่นด้วยความกังวลใจ ในตอนนี้ผมทำเข้มออกคำสั่งเด็ดขาดไปก่อนหน้านี้จะดีกว่าแฮะ รัฐทาเรเองในช่วงแรกๆก็เป็นพวกขี้ขลาด ส่วนฟีโร่เองก็เอาแต่ใจตั้งแต่เมื่อก่อนแล้ว จำนวนทาสเพิ่มขึ้นในอึดใจเดียวแบบนี้ผมคงต้องแสดงให้เห็นถึงประสบการณ์ในการเป็นนายทาสของผมออกมาให้เจ้าพวกนี้ได้ประจักษ์ก่อนเป็นอย่างแรก นับตั้งแต่นี้เป็นต้นไป พวกแกคือทาสของฉัน ถ้าตั้งใจฟังทุกเรื่องที่ฉันบอก พวกแกจะไม่มีอันตราย เพียงแต่ถ้าเสนอเงื่อนไขแบบใจดีเกินไปอาจจะถูกดูถูกเอาได้ ฉันเกลียดพวกขี้ขลาด ถ้าไม่ตั้งใจทำงาน ฉันจะขายพวกแกทิ้งแบบไม่เกรงใจ ถ้าไม่เชื่อก็ลองดู พ่อค้าทาสสั่งให้ลูกน้องสั่นเครื่องดนตรีคล้ายฆ้องใหญ่เข้ากับการประกาศของผม ใครบอกให้ทำแบบนั้นกันฟะ ดูสิพวกทาสกลัวกันใหญ่แล้ว ไม่ใช่เหรอ เฮ้อ ถึงต้นเหตุจะมาจากตัวผมเองก็เถอะ อืม ดี กลัวกันแบบนั้นแหละดีแล้ว โถ่เอ้ย ทำให้คนอื่นเข้าใจผิดอีกแล้วนะคะ เรื่องอื่นคือฉันอยากจะลองออกเร่ขายของ จึงต้องการปีศาจที่ใช้เป็นยานพาหนะได้ เช่นนั้นผมแถมฟีโรเลียให้เลยไหมครับ เชิญเลยครับ ไม่ละไม่ต้องแบบนั้นหรอก ฟีโรเลียน่ะมีแต่ตัว ฟีโรเลียมีตัวเดียวก็พอแล้ว ผมเป็นขอเป็นปีศาจเผ่าอื่นบ้าง ไม่ชอบฟีโรเลียเหรอครับ เอาเป็นปีศาจขนาดพอดี แบบที่เจ้าพวกนั้นก็ใช้งานได้ นอกจากนั้นก็เอาเป็นตัวที่น่าจะใช้สำหรับเตรียมหน้าดินได้ด้วย ในหมู่บ้านเองก็ไม่ได้มีแค่ม้ากับฟีโรเลียสักหน่อย ผมยังเห็นมีใช้วัวควายหรือตัวคล้ายคล้ายหนอนผีเสื้อ ลากรถสัมภาระอยู่บ่อยๆ แถมถ้าให้เลี้ยงฟีโรเลียอีกก็คงมีแต่ฟีโร่โผล่ออกมาเต็มไปหมดเลยมั้ง นายท่านหิวแล้วอ่ะ ผมคิดแค่คิดก็ชวนขนลุกแล้ว ขอเถอะเรื่องนั้นนะ หรือสมมุติว่า ให้เลี้ยงก็ขอสักตัวก็พอ โดยเฉพาะเรื่องของฟีโร่นั้น จำเป็นต้องมีการจัดการอย่างเข้มงวดด้วยสิ แม้ถ้าคิดเรื่องของการออกรบแม้จะเป็นสิ่งดีแต่ตอนนั้นก็ยังอยู่ในขั้นตอนการฟูมฟักอยู่เลย จะให้เลี้ยงสัตว์ประหลาดจอมเขมือบอาหารนั้นเป็นฝูงก็คงเป็นเรื่องยาก ต่อให้บอกว่ามีเนื้อเรคิอยู่ แต่จะให้อาหารนั้นที่รอบๆเมืองปราสาทไปตลอดก็ไม่ได้ด้วยสิ ถ้าไม่ทำสิ่งที่ทำได้ล่ะก็ อนาคตที่เต็มไปด้วยหนี้สินจนไม่สามารถควบคุมดูแลได้ก็คงแบบนี้นี่เอง เช่นนั้นก็เลือกได้อย่างพิถีพิถันเลยครับ ฝากด้วยล่ะ เอาเป็นตั้งแต่ไข่เลยไหมครับ หรือจะซื้อเป็นตัวเต็มวัย ถ้าเป็นไข่จะราคาถูกกว่านะครับ งั้นตอนนี้เอาเป็นไข่ก็ได้ รับทราบครับ จะจัดให้นะครับ พ่อค้าทาสเดินไปที่เต็นท์ที่ใช้เก็บไข่พวกปีศาจ ผมทำการตั้งค่าในหัวของทาส อืม ดูให้ดีๆ และสามารถตั้งค่าอย่างข้อห้ามในการทำงานได้ด้วยแฮะ ไว้ค่อยคิดเรื่องงานที่จะทำไว้ทีหลังก็แล้วกัน เมื่อมองไปข้างนอกเต็นท์ก็พบดวงอาทิตย์ที่กำลังตกดิน ดีเซีย จากนี้ไปฉันจะขอมอบงานให้เธอนะ อะ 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 อะไรเหรอคะ ต่อจากนี้ฉันจะให้เธอช่วยสั่งสอนดูแลพวกปีศาจกับพวกทาสที่ฉันซื้อมารวมทั้งราชทะเลและฟีโร่ด้วยล่ะ ฉันจะให้เธอเป็นหัวหน้างาน พวกที่ทำได้ทุกอย่างแต่ไม่ได้เก่งสักเรื่องสักด้านแบบดีเซียน่ะ ถ้าทำให้สามารถวิเคราะห์แยกแยะสถานการณ์ได้แล้ว จะมีคุณสมบัติเป็นผู้นำสูง แม้จะให้รัฐทาเลียกับฟีโร่ติดตามไปในฐานะองครักษ์ แต่ฉันก็ไม่ต้องการสร้างคนที่สูงแค่เลเวลแต่ใช้เป็นกำลังรบไม่ได้หรอก การให้มีประสบการณ์ในการต่อสู้แบบเรียบง่ายนั้นมีความหมายอยู่ เพราะฉะนั้นผมจึงค่อยๆดึงให้รัฐทาเลียกับฟีโร่ออกจากแนวรบ สภาพแวดล้อมนั้นจะทำให้ดีเซียมีประสบการณ์เรื่องความแข็งแกร่งที่ไม่สามารถวัดได้ด้วยเลเวล แน่นอนว่าต้องเป็นการฝึกตามแบบฉบับของคุณยายไปพร้อมๆกัน ค่ะ จะพยายามค่ะ ลิ้นพันกันไปหมดแล้วโว้ย ให้ตายสิ คนอย่างยายนี่ทำการคัดสรรไข่ให้ตามความต้องการนะครับท่านผู้กล้าแห่งโล่ เชิญเลยครับ พ่อค้าทาสนำไข่หลายฟองมาให้ผม เออ ขอบใจ เอาละ อืม มีอะไรที่จำเป็นอีกไหมนะ ก่อนหน้านั้นผมหันกลับไปพูดกับพ่อค้าทาสซึ่งกำลังถูมือไปมาอยู่ ฉันจะทำอาหารให้กิน ผมใช้เนื้อเรคิที่ฟีโร่ขนมาที่เต็นท์ของพ่อค้าทาสประกอบด้วยเนื้ออันเป็นพื้นฐาน นอกจากนั้นก็ยังมีซุปหม้อไฟ เนื่องจากใช้เนื้อเรคิเป็นวัตถุดิบรสชาติจึงประหลาดอยู่เล็กน้อย โอ้ อร่อยจัง นี่มันอะไรนะ อร่อยกว่าอาหารที่คุณแม่ทำอีก อืมอืมอืมอะไรกันนะ ท่านนาฟูมิทำอาหารเก่งมากเลยนะคะ อืม ฟีโร่ชอบ ฟีโร่ชอบอาหารของท่านของนายท่านมากเลยค่ะ พวกทาสกิน พวกทาสกินอาหารกันอย่างถูกปาก นี่มันของชั้นเลิศเลยนี่ครับ อาหารของท่านผู้กล้าทำให้ผมเคลิบเคลิ้มไปเลยนะครับ จริงๆนะครับ พ่อค้าทาสกับลูกน้องฉวยโอกาสเข้ามาผสมโรง กินอาหารด้วย แต่ถ้าไม่สนใจก็เท่ากับผมแพ้สิ แม้ไม่ได้ตั้งใจจะทำให้พวกนี้กินก็เถอะ แต่ขอในสถานที่นี้แล้วก็อย่าให้มันบ่นอะไรเลยจะดีกว่า ถ้ารักษาคำสั่งได้ดีฉันจะทำให้กินอีก ทำงานกันได้เต็มที่ด้วยล่ะ พวกทาสกินอาหารพลางพยักหน้ารับคำพูดของผม เหมือนการเลี้ยงฉลองล่วงหน้าเลยแฮะ เพราะต่อจากนี้ไปจะมีงานยุ่งยากอีกเยอะ ถ้าไม่อัดสารอาหารให้เต็มที่ให้พร้อมก่อนคงไม่ไหว หลังจากกินอาหารเสร็จด้วยความรู้สึกสุขสม พวกผมก็พาพวกพร้อมพ่อค้าทาสกับลูกน้องออกจากเมืองรอบปราสาทแล้วเดินทางกลับไปที่เขตปกครองของผม คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับที่รับชม